สวัสดีค่ะ วันนี้แกงปลาช่อนนาใส่ฟักทองทั้งหวานทั้งมันทั้งอร่อยแซ่บแซ่บค่ะฝนก็ตกค่ะ กับบรรยากาศฝนตกค่ะ แกงปลาช่อนนาค่ะ ไปดูการแกงกันเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ และอันนี้คือปลาช่อนค่ะ แช่แข็ง เอาออกจากตู้เย็นทำความสะอาดแล้วนะคะ ถึงแช่จะมาแกงใส่ฟักทอง ฟักทองเหลืองนี่มันค่ะ มันอร่อยหวาน ใส่ต้นหอมใบแมงลักค่ะ อันนี้คือหอมกระเทียมแล้วก็ข่าตะไคร้ เอามาแกงแบบแกงอีสานแบบแกงอ่อมค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีผักชีลาว ผักชีลาวช่วงนี้หากินยากค่ะ ปลาช่อนนี้ ไม่มีหัวนะคะ สับเอาแต่เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลย อัดช่องฟิตไว้แล้วก็เอามาแกง ใส่เกลือนิดนึง ขณะนี้ลาดพร้าวฝนกำลังตกค่ะ ฝนตกที่ลาดพร้าว จะคั่วข่าคั่วหอมคั่วตะไคร้ให้มันหอมก่อนค่ะ แล้วก็จะตามด้วยฟักทองเพราะฟักทองนี่แป๊บเดียวก็ได้แล้ว เราเป็นคนอีสานค่ะ เป็นคนบ้านนอก เป็นคนบ้านนา บ้านป่า ก็กินเมนูบ้านป่าเรานี่แหละ ปรุงเครื่องก่อน ต้องใส่น้ำไปก่อนนะคะ เพราะว่านิดหนึ่งไม่งั้นหม้อมันจะไหม้ อันนี้คือปลาช่อนนานะคะ เพราะว่าเอามาแล่เอาแต่เนื้อมันแล้วก็เก็บใส่ช่องฟิต เนี่ยค่ะ เป็นปลาช่อนนา ปลาช่อนนาทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะ เนื้อมันจะอร่อย เอามาแกงใส่ฟักทอง ฟักทองนี้มันมันค่ะ มันเหนียว ฟักทองนี้มันขึ้นอยู่กับบางสายพันธุ์นะคะ บางสายพันธุ์ก็แบบนิ่มไม่อร่อย บางพันธุ์ก็มัน อันนี้แกงอย่างเงี้ยก็ไม่เละถ้าพันธุ์ไหนมันมันนะคะ เนี่ยปลาช่อน แล่เนื้อแล้วก็สับเป็นชิ้นๆ แช่ตู้เย็นไว้ช่องฟิต แล้วก็เอามาแกงค่ะ ใบแมงลักนี่ดีนะคะ ถึงต้นมันแก่แล้วมันก็ยังแตกยอดให้กิน แกงแบบแกงอ่อมมันก็ต้องใส่ข้าวคั่ว หวานหอมฝักทองค่ะ ปลานานี่แกงอร่อยมาก วันนี้แกงปลาช่อนแล้วก็มี ข้าวหน้าไก่ค่ะ ทำสองอย่าง เราเป็นคนอีสานเราก็ต้องกินแกงเนี่ยอีสานลาวๆเสร็จแล้วค่ะแกงปลาช่อนนาใส่ฟักทองทั้งหวานทั้งมันค่ะอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บค่ะ จบคลิปไปแค่นี้ละค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์แกงปลาหน้าปลาช่อนหน้าบ้านเฮาใส่ฟักทองค่ะแซ่บๆนัวๆค่ะส่ำนี้ละค่ะสวัสดีค่ะ